กลับเข้าสู่ไมค์ทองคำครั้งที่แปดนี่คือรอบน็อกเอาท์นะครับมาถึงคู่ต่อไปครับเอาละครับจะเป็นใครผู้หญิงหรือผู้ชายเด็กผู้ใหญ่นะฮะอุปกรณ์มาครับ เอาละครับอยู่ในนี้แล้วนะครับหมายเลข อ่ะหมายเลขอะไรดี หมายเลขยี่สิบสามครับ
เออ Workpoint Workpoint
สำหรับกติการอบ สี่สิบแปด คนไมค์ทองคำแปดนี่เป็นการจับฉลากโดยการเสี่ยงดวงว่าคุณจะได้ร้องกับใคร คนที่ผมอยากประชันด้วยผมว่าขอเป็นผู้ชายดีกว่าครับ เพราะว่าถ้าเป็นผู้หญิงแล้วเนี่ยคงสู้ยากสู้ลำบาก ผมอยากฝากถึงผู้ร่วมแข่งขัน ไม่ว่าจะเจอกับใครผู้หญิงหรือผู้ชาย ผมจะสู้ให้เต็มที่ แล้วก็คู่ต่อสู้ก็ ขอให้สู้ให้เต็มที่เหมือนกันครับ เราจะได้วัดกันในตรงนั้นเลยครับ สู้เต็มที่ครับ
คุณชายนี่มาจากไหนครับ
จังหวัดมหาสารคามครับผม
ครับผมเห็นบอกว่าโอ้โหนี่ถือว่าเป็นขวัญใจของที่หมู่บ้านเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ก็ทางบ้านเขารอฟังอยู่คนเดียวเลยครับ
เราฟังเราคนเดียวเลยนะฮะ
ครับ
บอกเขาคนอื่นก็เปิดดูไว้ด้วยนะก็ได้นะฮะ
ไม่คือคือความหมายว่า ความหวังคืออยู่กับผมประมาณนี้ครับครับผม
อยู่กับเรานะ เอาคุณชัยครับคุณชัยมีหมายตาไว้หรือยังว่าอยากจะร้องแข่งกับใครบ้างมีดูดูไว้ไหม
ถ้า ถ้าถามผมแล้วเนี่ย
ครับ ถามแล้วครับ
ผมใครก็ได้ครับ
ฮะ
ใครก็ได้ที่ผม ลองได้หมดครับผมผมไม่เกี่ยง
อ้าวมาลุ้นกันนะครับนะเจอใครก็ได้นะครับผมขอให้ได้ทั้งสองอย่างรวมกันมาเลยนะฮะ มีไหมฮะ อ้าวมานะครับผม ได้มาแล้วครับหมายเลขอะไรดี อะไรดี หมายเลข สี่สิบแปดครับ
โอ้
โอ้โห
เกือบ ท้ายเลยดีใจดี
พอรู้ผลว่าได้เข้ารอบมา สี่สิบแปด คนสุดท้าย ก็ดีใจมากเลยค่ะ ตื่นเต้นแล้วก็พ่อแม่ก็อยู่ด้วยตอนนั้นก็คือทุกคนแบบดีใจมากที่หนูได้เข้ามา เพราะว่ามาหลายซีซั่นแล้วก็เพิ่งแบบได้เข้ามาครั้งแรก ที่เด็ดของหนูนะคะก็คือลูกเอื้อนค่ะ เพราะว่าลูกเอื้อนหนูเนี่ยไม่เหมือนใครค่ะ แล้วก็ น้ำเสียงของหนูก็ยังเป็นเอกลักษณ์อีก ถ้าเกิดว่าใครได้เจอหนูเนี่ยก็ระวังตัวไว้ให้ดีแล้วกันนะคะ
เป็นไง ได้เจอกับพี่ได้มีโอกาสเจอกันคุยกันทักทายกันบ้างไหม
ยังไม่เคยคุยกันเลยค่ะ
เหรออ๋อแล้วคิดว่าสู้พี่เขาได้ไหม
ก็ต้องลองดูค่ะ
ลองลองดูนะเพราะพี่บอกเขาเจอใครก็ได้หมดเลยน้องนิวอายุเท่าไหร่ลูก
สิบเจ็ดค่ะ
สิบเจ็ด
สามสิบเอ็ดครับ
สามสิบเอ็ดโอ้โหก็พอสมควรนะระยะห่างนะครับผมอ่ะวันนี้คุณเตรียมเพลงอะไรมาครับมาร้องคุณชัย
ให้เขารักเธอเหมือนที่เธอรักเขาครับ
เอาละ
โอ้
<laughs> ยังตามเป็นเงาเลย
ยัง ยังคงเป็นเงาเลย
น้องนิวและลูกเตรียมเพลงอะไรมาคะ
จดหมายจากบ้านนอกค่ะ
จดหมายจากบ้านนอกนะครับผมเอาละครับแม่คู่นี้น่ารักทีเดียวนะครับอ้าวเดี๋ยวน้องนิวนั่งรอชมรอเชียร์ก่อนนะครับพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
มั่นใจวันนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ถ้าถามผมแล้วถ้าใจผมคือร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
เต็มเลยนะฮะ
ครับผม
พร้อมไหมฮะ
พร้อมครับ
อ่ะพร้อมนะครับมาพบกับคุณชัยในบทเพลงให้เขารักเธอเหมือนเธอรักเขาเชิญครับ
ยังคงมีเงาเจ้าในใจอาย จบนานเท่าใด ใจยังไม่จาง คอยข่าวความเคลื่อนไหว มอบใจเคียงข้างถึงจะสิ้นทางคืนดีรักเก่า โอนความเป็นเราให้เขาแทนที่ ส่งคำโชคดีที่เธอเลือกเขา ที่อายยอมพ่ายแพ้ เพราะแค่ใจเจ้าเคียงข้างเขามากมากเสมอ ขอให้เขา รักเธอ เหมือนดังที่เธอรักเขา ให้คุ้มที่อายยอมเศร้า หลีกทางให้เขา ครองเธอ ภาวนาให้เขาดูแล ดังคู่แท้ที่ห่างกันเจอเจ็บของอายจะมีเกียรติเสมอ หากทางเดินของเธองดงาม เพียงเธอยังจำถ้อยคำของอาย หากมีทุกข์ใจเมื่อใด ก็ตาม ถูกรังแกหรือแค่เงา หรือเขามองข้ามแค่ส่งข้อความจะมา หาเธอ ขอให้เขารักเธอ เหมือนดังที่เธอรักเขา ให้คุ้มที่อายยอมเศร้า หลีกทางให้เขาครองเธอ ภาวนาให้เขาดูแล ดังคู่แท้ที่หากันเจอเจ็บของอายจะมีเกียรติเสมอ หากทางเดินของเธองดงาม เพียงเธอยังจำถ้อยคำของอาย หากมีทุกข์ใจเมื่อใด ก็ตาม ถูกรังแกหรือแค่เงา หรือเขามองข้ามบอกอายทุกยาม จะมา ดูแล ขอบคุณครับ
ขอบคุณน้องๆแดนเซอร์ด้วยนะครับ เป็นไงบ้างครับร้องจบแล้ว
ก็โล่งไปเยอะเลยครับ
ถือว่าทำได้ตามที่ซ้อมไหม
ก็ยังไม่ได้เท่าไหร่ครับ
โอ
เพราะว่ารู้สึก้ว่า เสียงมันไม่ค่อยออกเท่าไหร่
นะครับผม
ครับ
เดี๋ยวมาฟังเสียงของคณะกรรมการกันนะครับเริ่มที่ครูสลาครับ
สวัสดีครับชัยครับ
สวัสดีครับ
ชัยก็มีของดี ร้องดีอารมณ์เพลงได้แต่ว่ามีแผลชัดเจน ก็คือในท่อนฮุก นะ ให้เขาครองเธอที่หากันเจอเนี่ยอันนี้ถือว่าเป็นแผลเลยเพราะว่าเราไปไม่สุดแรงเราไม่ถึง ก็เว้นที่ว่างไว้สำหรับคู่ต่อสู้หากว่าจะเจาะตรงนี้ได้นะครับลองดูครับ ขอบคุณครับ
ครูเทียมครับเชิญครับ
ต้องบอกว่ามาเต็มฮะ มาเต็มใส่เต็มมีเท่าไหร่ใส่ไม่ยั้งนะฮะอันนี้เป็นเรื่องที่ดี ไม่ออมฮะเพราะรอบนี้คือรอบน็อกเอาท์ต้องปางเข้าเลยนะฮะทำดีทุกอย่างแต่อยากให้หนูมองผู้หญิงคนนั้นชุดแดงไม่ธรรมดาดูจากน้ำหนักของเธอนะฮะแล้วเธอไม่ได้หวั่นด้วยเธอนั่งแบบนิ่งๆเลย วันนี้สุดแล้ว อ่ะขอให้โชคดีอยู่ที่กดต่อสู้ครับ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณคณะกรรมการครับอ้าวเชิญน้องนิวเลยนะครับมาตรงนี้เลยมาคุยกันหน่อย เป็นไงบ้างลูกเดี๋ยวต่อไปถึงคิวเราต้องร้องแล้วนะฮะ พร้อมไหม
พร้อมค่ะ
เดี๋ยวเชิญคุณชัยนั่งพักก่อนนะครับด้านนู้นครับผมอ้าวน้องนิวมาตรงนี้เลยน้องนิวเอาละครับผมเดี๋ยวเราจะพักความตื่นเต้นตรงนี้สักครู่เดี๋ยวกลับมาฟังน้องนิวร้องเพลงนี้ไมค์ทองคำครั้งที่แปดรอบน็อกเอาท์ครับ